สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้สวนน้อง ATM พันไม้ก็จะพาทุกคนมาอัปเดต กวักมรกตดำด่าง ต้นนี้นะจ๊ะ ต้นนี้จะเป็นดำด่างส้มชมพูค่ะ แรกๆออกมานี่เขาจะเป็นด่าง น่าจะด่างบนเนื้อใบนะจ๊ะ เพราะว่าออกมาเขาก็ด่างเนาะ แต่สียังไม่เข้าค่ะ อันนี้ก็เริ่มเข้าสีแล้วนะคะ ก็จะสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกิ่งดั้งเดิมเนาะ เห็นไหมคะ สีเขาอาจจะ drop ไปบ้าง แต่ก็คือสีไม่กลืนนะจ๊ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ เข้ามาในกลุ่มใหม่ๆ เนาะจ๊ะ ก็ให้สังเกตดูว่า ไม้น่ะเขาจะมีกวักมรกตดำด่างยอดทอง สีกลืนนะจ๊ะ ยอดทองนี่คือสีกลืนนะจ๊ะ แต่ถ้า เป็นดำด่างสีไม่กลืนก็คือเป็นดำด่างตัวสีไม่กลืนจ้ะ ให้ศึกษาสายพันธุ์ดีๆ ก่อนที่จะเอฟไม้เข้าสวนกันนะคะ ของเราก็จะเป็นสวนข้างบ้านเล็กๆจ้ะ เราก็เลี้ยงเอาไว้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็ค่อยๆเก็บเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นนักสะสมนะ อันนี้แม่น้องที่ ATM ก็จะพามาดูสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวใส่ป้ายชื่อสักนิดนะ เดี๋ยวเขาจะว่าขโมยขโจรจ้ะ อันนี้จะเป็นป้ายชื่อของเรานะจ๊ะ เราก็ใส่เพื่อความสมบูรณ์แบบในการทำคลิปวิดีโอกันนะคะ อันนี้เราพามาอัปเดตสีกันจ้ะ จะพามาดูว่า สีเวลาที่เขาเข้าแล้วน่ะ สีจะไปสุดอยู่แค่ไหนเนาะ มาแม่น้อง ATM จะพามาดูจ้ะ อันนี้จะเป็นกิ่งรองลงมาจาก กิ่งหูกระต่ายนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสวยความด่างเนาะ สีคงทนค่ะ เพราะว่ากิ่งนี้ก็อยู่มาประมาณ 2 ปีได้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ทันได้ตัดชำนะ กะว่าจะรอให้กิ่งนี้คือเข้าสีสุดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็คือให้เขาโตเต็มที่เนาะ พร้อมที่จะเลี้ยงหัว ให้อยู่กับกอเนาะ เราก็ จะตัดคู่นี้นะคะ ไปชำค่ะ เพื่อที่จะแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ ใครอยากได้ สีนี้นะก็จองได้นะคะ แบ่งไม่แพงค่ะ หนึ่งใบเทาต้นๆค่ะ ไม่แบ่งแรงเนาะ ถ้าใครสนใจก็ทักแชท inbox ได้นะจ๊ะ เราก็จะแบ่งไปเลี้ยงค่ะ แล้วก็อันนี้นะจ๊ะจะเป็น หูกระต่ายดั้งเดิมค่ะ หูกระต่ายคู่นี้จะอยู่มาเกือบ3 ปีแล้วนะคะเนี่ยจ้ะ เห็นไหมสีเขาก็ไม่กลืนนะคะ เป็นดำด่างส้มสวยๆเลยค่ะ เนี่ยวันนี้แม่น้อง ATM ก็มาขิงต้นนี้ค่ะ เอาวนให้ดูรอบๆเลยค่ะ นี่เนาะ อันนี้เราถ่ายตอนพบค่ำนะคะ เราก็ มาทำคลิปเนาะคลิป stream คลิปยาวค่ะ ส่งพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กกันนะคะ เราก็ส่งงานกันค่ะ นี่นะจ๊ะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็แม่น้อง ATM ก็จะพาทุกคนมาฉีกผ้าอ้อมนะจ๊ะ เห็นผ้าอ้อมไหมคะ ฉีกออกเลยนะคะ เพราะเวลาเรารดน้ำลงไปน่ะ เขาจะไปขังในผ้าอ้อมทำให้โคนเน่ารากเน่าได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของสวนน้อง ATM พันไม้นะคะ นี่จ้า เห็นไหมคะเอาออกเลยค่ะไม่เป็นไร เพราะว่าสีเขาก็โอเคแล้วเนาะ เนี่ยเห็นไหมหูกระต่ายคู่นี้แบ่งนะคะ ไม่ใช่ไม่แบ่งนะคะ ยังไม่ได้ตัดชำค่ะเดี๋ยวเราก็จะตัดชำเนาะให้กิ่งนี้แก่และโตเต็มที่ก่อนนะคะ เราก็มาอัปเดตสีกันค่ะเห็นไหมคะ สวยมากๆเลยเห็นไหม ตอนแรกๆมาสีเขายังไม่เข้านะ พอได้อายุสักพักหนึ่งเขาสีเขาก็จะเข้าค่ะ สวยมากๆเลยนี่ วันนี้แม่น้อง ATM ก็พาทุกคนมาดูกวักมรกตดำด่างของสวนกันนะคะ อัปเดตสีกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห่อต้นนี้กันหน่อยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ แม่น้อง ATM ก็ขิงทุกวันเลยค่ะต้นนี้คลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ